ตอนที่ 420 การต่อสู้ที่แท้จริงตำนาน ในเวลานี้ฉินเฟิงก็มองไปที่สถานการณ์ตรงหน้าเขาด้วย จากนั้นเขาก็ไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วยเทพภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำ แม้ว่าคินเฟงจะสามารถฆ่า Dark Boar Fighting King ได้อย่างง่ายดายแต่มันก็ไม่มีความหมาย ดังนั้นคินเฟงยังคงเฝ้าดูจากข้างสนามและเลือกโอโม และเทพภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำย่อมไม่ต้องการความช่วยเหลือจากฉินเฟิง ในขณะนี้เมื่อราชาแห่งการต่อสู้หมูป่ากำลังดิ้นรนอย่างต่อเนื่องและพยายามที่จะหลุดพ้นจากน้ำแข็ง เทพเจ้าภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไปดยุคแห่งธาตุน้ำก็ได้เปิดใช้งานทักษะของเขาทันที ทักษะที่เปิดใช้งานโดยเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำคือ Call of Water Element ในฐานะดยุคแห่งธาตุน้ำระดับของดยุคธาตุน้ำเทพเจ้าองค์นอกกลายพันธุ์คือ 100 และระดับนี้เป็นผู้นำระดับโลกดังนั้นดยุคธาตุน้ำเทพเจ้าองค์นอกกลายพันธุ์จึงสามารถเรียกบอสและมอนสเตอร์ระดับการแข่งขันด้านล่างได้ และในเวลานี้ชายที่ถูกเรียกโดยเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำโดยธรรมชาติแล้วไม่สามารถเป็นสัตว์ประหลาดธาตุน้ำในมิติดั้งเดิมได้ เพราะการเชื่อมต่อระหว่างเทพภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำและโลกมิติดั้งเดิมถูกตัดขาด ตอนนี้สิ่งที่เทพภายนอกกลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำอัญเชิญไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เป็นธาตุแต่เป็นธาตุน้ำที่เรียบง่ายธาตุน้ำที่ไม่มีชีวิต ในเวลานี้ธาตุน้ำที่ไร้ชีวิตเหล่านี้ภายใต้คำสั่งของเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำได้ล้อมรอบราชาปราบหมูป่าที่อยู่ตรงหน้าเขา ธาตุน้ำเหล่านี้เริ่มโจมตีราชาปราบหมูป่าที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างรุนแรง และการโจมตีก็ตกใส่ราชาปราบหมูป่าอย่างบ้าคลั่งทีละคน และการเรียกนั้นใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น เมื่อธาตุน้ำเหล่านี้โจมตีราชาแห่งธาตุน้ำที่กลายพันธุ์อยู่ตรงหน้าดยุคแห่งธาตุน้ำก็ทำอย่างอื่นด้วย ในเวลานี้ดยุคแห่งธาตุน้ำเทพเจ้าองค์นอกที่กลายพันธุ์โบกมือใหญ่ของเขาและทันใดนั้นดยุคแห่งธาตุน้ำเทพเจ้าองค์นอกที่กลายพันธุ์พ่นน้ำจำนวนมากออกมาเหมือนกับมีดขว้าง กระแสน้ำเหล่านี้พุ่งเข้าใส่ร่างของ Dark Boar Fighting King ที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างแรงทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากต่อ Dark Boar Fighting King อีกครั้ง แอลมันเกิดขึ้นที่การโจมตีเหล่านี้ทำให้พลังชีวิตของ Dark Boar Fighting King ลดลง 5% โดยตรง แอลมันเกิดขึ้นเป็น 5%ของมูลค่าชีวิตและบังเอิญว่ามูลค่าชีวิตของ Dark Boar Fighting King ลดลงต่ำกว่า 30% ดังนั้นในเวลานี้ราชาปราบหมูป่าแห่งความมืดจึงเข้าสู่สภาวะขององค์การตอบโต้ที่กำลังจะตายทันที พลังการต่อสู้ของเขาก็เพิ่มสูงขึ้นในทันที และในขณะเดียวกันเขาก็ได้รับผลขององค์การครอบงำด้วย และภายในระยะเวลาของเอฟเฟกต์การครอบงำ ราชาต่อสู้หมูป่าจะได้รับ buff critical 100% ดังนั้นในเวลานี้ราชาต่อสู้กับหมูป่าดำเหล่านี้จึงเพิ่มคุณสมบัติของพวกเขาในทันที และทำลายก้อนน้ำแข็งที่อยู่รอบตัวพวกเขาโดยตรง หลังจากนั้นทันทีราชาปราบหมูป่าก็หมุนตัวเป็นวงกลมด้วย และขวานขนาดใหญ่ที่อยู่ในมือของราชาปราบหมูป่าก็หมุนรอบตัวเขาโดยตรง กระแทกธาตุน้ำที่อยู่รอบๆทั้งหมดออกไป ในความเป็นจริงธาตุน้ำเหล่านี้แต่เดิมแข็งแกร่งมาก แต่เนื่องจากพวกมันไม่มีจิตสำนึก มีเพียงสัญชาตญาณที่ง่ายที่สุดเท่านั้น พวกเขาจึงถูกทุบตีอย่างรุนแรง ดังนั้นในเวลานี้ธาตุน้ำที่อยู่รอบๆทั้งหมดจึงถูกราชาปราบหมูป่ากระเด็นออกไป อย่างไรก็ตามดยุคแห่งธาตุน้ำเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ซึ่งยืนอยู่ตรงข้ามกับราชาปราบหมูป่าโบกมืออีกครั้งโดยไม่แปลกใจ ทันใดนั้นธาตุน้ำที่อยู่รอบๆที่ถูกราชาปราบหมูป่ากระเด็นขึ้นไปในอากาศทั้งหมดถูกจัดระเบียบใหม่เป็นกรงแบบต่างๆโดยปิดผนึกราชาปราบหมูป่าไว้ในนั้นโดยตรง และในเวลานี้ราชาปราบหมูป่าก็เริ่มโจมตีกรงธาตุน้ำโดยรอบอย่างบ้าคลั่ง อย่างไรก็ตามแม้ว่ากรงธาตุน้ำเหล่านี้จะเป็นน้ำทั้งหมดเนื่องจากการควบคุมพลังของเทพภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำแม้ว่าจะเป็นน้ำแต่ก็ยากมากเช่นกัน ดังนั้นในเวลานี้การโจมตีของราชาปราบหมูป่าจึงตกลงบนกรงธาตุน้ำที่อยู่รอบๆแต่ก็ไม่ได้สร้างความเสียหายแม้แต่น้อย กรงเหล่านี้ที่ทำจากธาตุน้ำก็สั่นอย่างต่อเนื่องภายใต้การโจมตีของราชาปราบหมูป่าแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะแตกหักแม้แต่น้อย และในเวลานี้ฉินเฟิงยังมองไปที่ราชาแห่งการต่อสู้หมูป่าสีเข้มขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าหวังหวางห่าวจากนั้นเขาก็หันไปมองไปยังเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ของเขาเองดยุคแห่งธาตุน้ำดูเหมือน และความจริงก็เหมือนกับที่คินเฟงจินตนาการไว้ทุกประการ เมื่อเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ของคินเฟงคือ Duke of Water Elemental กำลังต่อสู้กับ Dark Boar Fighting King ที่อยู่ตรงหน้าเขาคินเฟงก็เห็นว่าเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ Duke of Water Elemental กำลังเดินไปหา Dark Boar เช่นกันราชานักสู้ที่อยู่ตรงหน้าเขาในอดีตหลิง ในเวลานี้ราชาปราบหมูป่ายังสังเกตเห็นว่าเทพภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำกำลังค่อยๆเดินมาหาเขา ในเวลานี้ราชาปราบหมูป่าก็ต่อสู้อย่างเข้มข้นมากขึ้นเช่นกัน บทที่ 421 การฆ่าหมูแต่ไม่ว่าราชาหมูป่าในปัจจุบันจะต่อสู้ดิ้นรนและโจมตีกรงธาตุน้ำที่อยู่รอบตัวเขาอย่างไรเขาก็ไม่สามารถทำลายกรงแม้แต่นิดเดียวได้ และเทพภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำก็ค่อยๆเดินไปหาราชาปราบหมูป่าที่อยู่ตรงหน้าเขา แฮกแฮกแฮกราชาปราบหมูป่าเอาแต่ส่งเสียงโกรธพยายามทุบกรงที่อยู่ตรงหน้าเขาและหลุดออกมา แต่การกระทำของ Dark Boar Fighting King นั้นไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ในเวลานี้ราชาปราบหมูป่าก็โจมตีกรงธาตุน้ำที่อยู่รอบๆอย่างเมามันแต่ก็ไม่มีผลอะไร กรงธาตุน้ำในปัจจุบันมีความแข็งและแข็งแกร่งมากไม่ว่าราชาปราบหมูป่าจะโจมตีอย่างไรพวกมันก็ไม่สามารถถูกทำลายได้ ในทางตรงกันข้ามมันเป็นราชาปราบหมูป่าที่ได้รับความเสียหายมากมายจากการโจมตีอย่างบ้าคลั่งของเขา ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงยังเห็นว่าเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ของเขาดยุคแห่งธาตุน้ำได้ค่อยๆเดินไปข้างหน้าราชาต่อสู้หมูป่าแห่งความมืด และในเวลานี้เมื่อเขาเห็นเทพภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำ273อยู่ใกล้เขามากราชาปราบหมูป่าก็โจมตีธาตุน้ำที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างเมามัน ราชาปราบหมูป่าต้องการจะทะลุกรงที่อยู่ตรงหน้าเขาจากนั้นจึงออกมาสังหารดยุคแห่งธาตุน้ำซึ่งเป็นเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ แต่เขาไม่มีโอกาสเพราะความแข็งของกรงธาตุน้ำในปัจจุบันไม่ใช่สิ่งที่ราชาหมูป่าจะพังได้ ดยุคแห่งธาตุน้ำเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ก็ยืนอยู่ต่อหน้าราชาปราบหมูป่ายิ้มอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจู่ๆก็ยกมือขึ้นแล้วกดกรงธาตุน้ำที่อยู่ตรงหน้าเขา ความเสียหายสะสมก็เพียงพอแล้วดยุคแห่งธาตุน้ำเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์พูดกับตัวเองด้วยรอยยิ้ม แฮกแฮกแฮกราชาปราบหมูป่ายังคงส่งเสียงหมูโกรธและในขณะนี้มือของเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำได้คว้ากรงธาตุน้ำที่อยู่ตรงหน้าเขาและกรงธาตุน้ำที่ติดกับราชาปราบหมูป่าก็แตกสลายทันที จากนั้นดยุคแห่งธาตุน้ำเทพภายนอกที่กลายพันธุ์ก็ถอยกลับไปหนึ่งก้าว และเมื่อเห็นกรงที่ขังเขาไว้พังทลายลงอย่างกระทันหันราชาปราบหมูป่าก็คำรามด้วยความดีใจจากนั้นยกขวานใหญ่ในมือของเขาและฟันลงไปที่ดยุคแห่งธาตุน้ำที่อยู่ด้านหน้าของเขาที่กลายพันธุ์ที่อยู่ตรงหน้าเขา แล้ว ทันทีที่ราชาปราบหมูป่าเหวี่ยงขวานใหญ่ในมือของเขา กรงธาตุน้ำที่อยู่รอบราชาปราบหมูป่าก็แตกสลายทันที ในเวลาเดียวกันธาตุน้ำเหล่านี้ก็ปะทะกับราชาปราบหมูป่าอย่างรวดเร็ว พลังที่แข็งแกร่งปรากฏบนราชาปราบหมูป่า เกือบจะในทันทีมูลค่าชีวิตของราชาปราบหมูป่าสองหมดลง ข้อความแจ้งเตือนจากระบบ ผู้เล่นคินเฟงสัตว์ในสัญญาของคุณกลายพันธุ์เป็นเทพเจ้าภายนอกดยุคแห่งธาตุน้ำและสังหารราชาต่อสู้หมูป่าปกโปรตุเกสในระดับการแข่งขัน แจ้งเตือนจากระบบ ผู้เล่นคินเฟงคุณค่า Dark Boar Fighting King คุณได้รับประสบการณ์ดอกจัน 12 ล้านแกนคริสตัลดอกจัน 12 ล้านและได้รับเกียรติ 1,000 คะแนน และนี่คือเอฟเฟกต์ของกรงขังน้ำ AFCH ของเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำ กรงธาตุน้ำที่ถูกอัญเชิญโดยเทพภายนอกกลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำสามารถดูดซับความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีได้ และเมื่อกรงหักความเสียหายทั้งหมดจะสะท้อนกลับไปยังผู้ที่โจมตีกรงธาตุน้ำ ดังนั้นราชาปราบหมูป่าที่โจมตีกรงธาตุน้ำมาเป็นเวลานาน ได้รับความเสียหายอย่างมากโดยธรรมชาติเมื่อกรงธาตุน้ำแตก และความเสียหายนี้ยังทำให้ดุกชุยกวงสือเทพภายนอกที่กลายพันธุ์สามารถล้าง HP ที่เหลือทั้งหมดของ Dark Boar Fighting Lord ได้ในคราวเดียว เอาละคุณทำได้ดีมาก หลังจากที่ได้เห็นเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ของเขาดยุคแห่งธาตุน้ำสังหารราชาต่อสู้หมูป่าอย่างสนุกสนาน ฉินเฟิงก็ปรบมือและเดินไปที่ด้านข้างของเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำ เป็นยังไงบ้างคะมีความรู้สึกพิเศษอะไรไหม ฉินเฟิงถาม ฉัน เทพภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำหลับตาและคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ฉันไม่มีความรู้สึกใดๆแต่ฉันรู้สึกว่าฉันสนุกกับการต่อสู้มาก จริงๆ แล้วเป็นคนประเภทที่ชอบต่อสู้ ในเวลานี้ฉินเฟิงก็พยักหน้าเล็กน้อยเพื่อทำความเข้าใจสถานะปัจจุบันของเทพเจ้าภายนอกกลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำ และในเวลานี้ดยุคแห่งธาตุน้ำเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ดูเหมือนจะรู้สึกว่าเขาควรติดตามฉินเฟิง และเขาไม่รู้ว่าทำไมถึงกระนั้นเขาก็รู้สึกเช่นนั้น อันที่จริงมันเป็นความสัมพันธ์ตามสัญญาขององค์การแปรผัน แม้ว่าการเชื่อมต่อระหว่างเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำและโลกดั้งเดิมจะพังทลายลงแต่ฉินเฟิงผู้อัญเชิญเขามายังมิตินี้ก็อยู่ในมิตินี้เช่นกัน ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเทพภายนอกที่กลายพันธุ์ดยุคแห่งธาตุน้ำและฉินเฟิงจึงไม่ถูกขัดจังหวะ แต่มีความพิเศษมากขึ้น ในเวลานี้ดยุคแห่งธาตุน้ำเทพเจ้าภายนอกที่กลายพันธุ์ยืนอยู่ข้างคินเฟงราวกับว่าเขารู้สึกปลอดภัยมากและคินเฟงที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือเช่นกัน เอาละเรามาสนุกกันต่อเถอะ ตอนที่ 422 อุปกรณ์ต่อสู้หมูป่าแห่งความมืด ในเวลานี้คินเฟงก็เดินไปที่ด้านข้างของ Dark Boar Fighting King ในเวลานี้ราชาปราบหมูป่าได้ตายไปแล้วและร่างของเขานอนนิ่งอยู่กับพื้น ในเวลานี้ฉินเฟิงยังยื่นมือออกมาและสัมผัสศพของราชาต่อสู้หมูป่า พยายามหยิบไดอับโลเครื่องหมายตัวหนอน Wild Boar Fighting King ขึ้นมา และในเวลานี้คินเฟงยังได้นำสิ่งแรกที่ drop โดย Dark Boar Fighting King ออกมาด้วย อย่างแรกคือขวานขนาดใหญ่ที่ Dark Boar Fighting King ทิ้งเอาไว้ สิ่งนี้เป็นอาวุธในตำนานและในมือของคินเฟงในเวลานี้มันยังปล่อยแสงเจิดจ้าออกมาด้วย อย่างไรก็ตามเนื่องจากมันเป็นอาวุธนักรบบริสุทธิ์คินเฟงจึงไม่สามารถสวมใส่มันได้ ในเวลานี้คินเฟงยังเปิดการ์ดข้อมูลคุณลักษณะของขวานใหญ่ในตำนานนี้ด้วย และการ์ดข้อมูลคุณลักษณะของขวานใหญ่นี้ก็ปรากฏต่อหน้าคินเฟงทันที ชื่อ ขวานศึกหมูป่าแห่งความมืด เกรด ตำนาน ประเภท อาวุธขวานใหญ่ ผล Berserker The Dark Wild Boar Battle Axe เป็นอาวุธที่สามารถใช้งานได้โดย Berserker เท่านั้นมันมีพลังอันทรงพลังมากเมื่อ Berserker ใส่มันเอฟเฟกต์ติดตัวทั้งหมดจะเพิ่มเป็น 2 เท่า พลังอันยิ่งใหญ่ ขวานศึกหมูป่าสามารถเพิ่มพลังโจมตีของผู้ใช้ได้ 200%การโจมตีที่แข็งแกร่ง ขวานต่อสู้หมูป่าสามารถเพิ่ม critical ของผู้ใช้และความเสียหาย critical ได้ 100%กระหายเลือด ขวานศึกหมูป่าสามารถเพิ่มการดูดเลือดของผู้ใช้ได้ 30%และ 30%ของความเสียหายที่เกิดจากผู้สวมใส่ที่ใช้ขวานรบหมูป่าจะถูกนำมาใช้เพื่อฟื้นฟูสุขภาพของเขาเอง เจาะเกราะ เมื่อ Dark Boar Battle Axe โจมตีมันจะมีผลเจาะเกราะเพิ่มเติม 20%คำอธิบาย ขวานยักษ์ต่อสู้กับหมูป่าเป็นอาวุธทรงพลังที่ราชาต่อสู้หมูป่าใช้ มันมีพลังที่น่ากลัวและทรงพลังมาก และเป็นอาวุธที่หายากและทรงพลัง ก็เป็นสิ่งที่ดีจริงๆ แต่น่าเสียดายที่มันไม่ได้ผลสำหรับฉัน คินเฟงก็ถอนหายใจเล็กน้อย เพราะฉินเฟิงเข้าใจดีว่าแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนอาชีพของเขาไปเป็นนักเวทต่อสู้และสามารถสวมใส่อุปกรณ์นักรบได้ มันก็จะไม่มีประโยชน์สำหรับเขา เนื่องจากก่อนอื่นคินเฟงในสถานะ Battle Mage ไม่มีผู้บ้าดีเดือดติดตัวประการแรกเอฟเฟกต์บ้าดีเดือดของหมูป่าความมืดที่ต่อสู้กับขวานยักษ์ถูกยกเลิก ในเวลานี้และจุดคุณลักษณะหลักของคินเฟงคือการโจมตีด้วยเวทมนต์ดังนั้นแม้ว่าเขาจะติดตั้งขวานต่อสู้หมูป่าสีเข้มนี้ แต่พลังโจมตีก็ยังไม่เพียงพอ เพราะเมื่อคินเฟงเป็นนักเวทการต่อสู้พลังการต่อสู้ของเขาอาศัยไม้เท้าฉนวนเพื่อเปลี่ยนการโจมตีเวทมนต์ของคินเฟงเป็นการโจมตีทางกายภาพดังนั้นเขาจึงสามารถสร้างความเสียหายได้สูง และหากใช้อุปกรณ์อื่นความเสียหายทางกายภาพจะน้อยมาก ในเวลานี้คินเฟงรู้สึกผิดหวังอย่างมากโดยธรรมชาติและเก็บขวานหมูป่าไว้ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา จากนั้นฉินเฟิงก็ยกมือขึ้นและแตะราชาต่อสู้หมูป่าอีกครั้ง ในเวลานี้คินเฟงก็พบอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งชิ้นส่วนของอุปกรณ์ที่ drop โดย Dark Boar Fighting King ก็เป็นไอเทมในตำนานเช่นกัน และตามที่คินเฟงกล่าวสิ่งนี้ดูเหมือนจะเป็นเกราะหนัง และเป็นเกราะหนังที่ทำจากผิวหนังของราชาปราบหมูป่า คาดว่าด้วยวิธีนี้ผลของหนังนี้ก็มีพลังมากเช่นกัน 0 ขอดอกไม้ ชื่อ ชุดเกราะหนังต่อสู้หมูป่าแห่งความมืด เกรด ตำนาน ประเภท เกราะหนัง ทวิภาคทวิภาค พลังแห่ง Berserker ราชาปราบหมูป่ามีเลือดบ้าบิ่นที่แข็งแกร่งมากในร่างกายของเขา ดังนั้นเกราะหนังที่ทำจากหนังหมูของราชาปราบหมูป่าจึงมีความแข็งมากและมีพลังการป้องกันที่แข็งแกร่ง เมื่อ Berserker สวมชุดเกราะหนังการต่อสู้หมูป่า ผลข้างเคียงของทักษะของ Berserker จะลดลงครึ่งหนึ่ง การป้องกันศักดิ์สิทธิ์ เป้าหมายที่สวมใส่ชุดเกราะหนังต่อสู้หมูป่าสีเข้มจะได้รับความเสียหายน้อยลง 30%การลดความเสียหายนี้เป็นการต้านทานที่แท้จริง ซึ่งสามารถลดความเสียหายจากความเสียหายจริงได้ 0. การลดลงผิดปกติ สำหรับเป้าหมายที่สวมใส่ชุดเกราะหนังต่อสู้หมูป่าสีเข้ม เอฟเฟกต์และเวลาของสถานะผิดปกติที่ได้รับจะลดลง 20%เอฟเฟกต์นี้สามารถเพิ่มให้กับเอฟเฟกต์ผิดปกติอื่นๆได้ การลดการควบคุม สำหรับเป้าหมายที่สวมใส่ชุดเกราะหนังหมูป่าสีเข้ม เอฟเฟกต์และเวลาขององค์การควบคุมที่ได้รับจะลดลง 25%เอฟเฟกต์นี้สามารถซ้อนทับกับการลดเอฟเฟกต์ควบคุมอื่นๆได้ หัวใจของ Berserker เปิดใช้งานหัวใจของ Berserker อันทรงพลัง ซึ่งจะเพิ่มคุณสมบัติทั้งหมดของเป้าหมายเป็น 2 เท่าที่สวมใส่เกราะหนังต่อสู้หมูป่าแห่งความมืด รีเซ็ต cooldown ของทักษะทั้งหมด และคำนวณการฟื้นฟู HP ของตัวเองเป็น 3 ครั้ง คำอธิบาย เดิมที Dark Boar Fighting King นั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังมาก ในฐานะราชาของเหล่าหมูป่าบ้าบิ่น รวมถึงเลือดของนักรบในร่างกายของเขา ดังนั้นเกราะหนังที่ทำจากหนังหมูของราชาหมูป่าจึงมีการป้องกันและเอฟเฟกต์ที่ไร้การควบคุมที่แข็งแกร่งมาก และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้ให้กับเบอร์เซอร์เกอร์ที่สวมใส่ได้อย่างมาก ก็มันเป็นอุปกรณ์ที่ดีเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่เหมาะกับฉัน คินเฟงส่ายหัว ตอนที่ 423 หมูป่าแห่งความมืดต่อสู้กับหัวใจหมู เมื่อมองไปที่หมูป่าสีดำที่ต่อสู้กับชุดเกราะหนังที่อยู่ตรงหน้าเขา ฉินเฟิงก็ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ผลกระทบของชุดเกราะหนังต่อสู้กับหมูป่าสีเข้มนี้ไม่ดีเลยจริงๆ คุณต้องรู้ว่าในเวลานี้หัวใจขององค์การต่อสู้ที่บ้าคลั่งก็โพล่งออกมา เคลียร์ cooldown ทักษะทั้งหมด นี่เป็นความสามารถที่ค่อนข้างทรงพลัง เมื่อใช้ชุดทักษะจนหมดระยะเวลา cooldown ของทักษะจะถูกล้างทันที และพลังการต่อสู้อาจกล่าวได้ว่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้คินเฟงก็ส่ายหัวเล็กน้อยแล้วใส่ Dark Boar Fighting Skin ลงในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา หลังจาก 753 ฉินเฟิงก็มองไปที่สร้อยคอการต่อสู้ของหมูป่าดำที่ราชาต่อสู้หมูป่าทิ้งไว้ ผลกระทบของสร้อยคอเส้นนี้ไม่เลว แต่เมื่อเทียบกับขวานและเกราะหนัง มันก็ไม่ดีพอจริงๆ ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงยังเก็บสิ่งของอื่นๆทั้งหมดที่ราชาปราบหมูป่าทิ้งไว้ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา จากนั้นจึงหยิบมีดสลายสีน้ำเงินออกมา เขาหยิบมีดสลายสีน้ำเงินในมือจากนั้นใช้ทักษะที่รวบรวมกับราชาต่อสู้หมูป่าแห่งความมืดที่อยู่ตรงหน้าเขา แจ้งเตือนจากระบบ ผู้เล่นคินเฟงคุณใช้คอลเลกชันบนศพของ Dark Boar Fighting King และคุณได้รับวัสดุ Dark Boar Fighting Cho's Heart มันคือหัวใจมันเป็นวัสดุที่ดี ชินเฟิงมองดูหัวใจขนาดใหญ่ที่เขารวบรวมมาจากราชาต่อสู้หมูป่า พยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นถือหัวใจขนาดใหญ่ไว้ตรงหน้าเขา คินเฟงยังคงชอบหัวใจของราชาแห่งการต่อสู้หมูป่าผู้นี้ แม้ว่า Dark Boar Fighting King จะเป็นคนบ้าบิ่นแต่อุปกรณ์ที่ผลิตด้วยตัวเองนั้นไม่เหมาะกับอุปกรณ์ของคินเฟงอย่างมากแต่วัสดุนั้นแตกต่างกัน เพราะถึงแม้ว่าหัวใจของ Dark Boar Fighting King เองจะมีเลือดของผู้คลั่งไคล้แต่ก็ยังสะดวกมากสำหรับนักเวทอย่างคินเฟงที่จะใช้ ในฐานะนักเวทเขาสามารถใช้วัสดุได้ทุกประเภท โดยเฉพาะผู้นำระดับโลกอย่างคินเฟง แม้ว่าคินเฟงจะเป็นนักเวทและไม่ใช่นักเล่นแร่แปรธาตุ แต่นักเวทนักเวทนักเล่นแร่แปรธาตุเภสัชกรและอาชีพอื่นๆต่างก็เชื่อมโยงถึงกัน ผู้นำระดับโลกอย่างคินเฟง เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในหมู่มนุษย์อยู่แล้ว แต่ในฐานะผู้นำระดับโลกคินเฟงได้เรียนรู้ความรู้บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาเองแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแร่แปรธาตุ ยาหรือเวททั้งหมดนี้อยู่ในระดับนักมายากลผู้ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว แต่ในเวลานี้ถ้าคินเฟงต้องการใช้พวกมันทั้งหมดค่อนข้างทรงพลังเมื่อเปรียบเทียบกับผู้นำระดับโลกของคินเฟงระดับความรู้ก็แย่กว่ามากเช่นกัน ในเวลานี้คินเฟงยังมองไปที่หัวใจของ Dark Boar Fighting King ที่อยู่ตรงหน้าเขาและเปิดการ์ดคุณลักษณะของหัวใจของ Dark Boar Fighting King ชื่อ หัวใจของราชาต่อสู้หมูป่าแห่งความมืด เกรด ตำนาน ประเภท วัสดุ ผล วิศวกรรมศาสตร์ หัวใจของ Dark Boar Fighting King สามารถใช้เป็นอุปกรณ์จ่ายพลังงานได้ หลังจากที่ช่างเปลี่ยนให้เป็นอุปกรณ์จ่ายพลังงานแล้ว ก็สามารถใช้เป็นแหล่งพลังงานกลสำหรับช่างรุ่นย่อยได้ หลังจากถูกแปลงร่างแล้วหัวใจของ Dark Boar Fighting King สามารถให้พลังงานแก่เครื่องจักรได้มากมาย หลังจากที่หัวใจของ Dark Boar Fighting King ถูกแปลงร่างโดยช่างเครื่องแล้ว มันยังสามารถเปลี่ยนเป็นแกนกลางของหุ่นจักรกลได้อีกด้วย ซึ่งสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของหุ่นจักรกลได้ เมื่อหุ่นที่มีเกรดต่ำกว่าระดับตำนานถูกวางไว้ในใจกลางของราชาต่อสู้หมูป่าแล้ว หุ่นนั้นจะถูกบังคับเลื่อนระดับเป็นหุ่นระดับตำนาน และใช้หัวใจของราชาปราบหมูป่าเป็นแกนหุ่นเชิด จึงสามารถขับเคลื่อนหุ่นขึ้นไปสู่ระดับกึ่งเทพได้ แม้ว่าจะเป็นแกนหุ่นเชิดแต่ผลของหัวใจของราชาต่อสู้หมูป่านั้นดีมาก แต่ก็ไม่มีความหมายสำหรับคินเฟง เนื่องจากวิศวกรรมของคินเฟงไม่ได้ก้าวหน้ามากนักและคินเฟงยังไม่มีหุ่นที่ทรงพลังเกินกว่าจะใช้ คินเฟงในปัจจุบันไม่ได้ขาดอันธพาลดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องใช้หัวใจของ Dark Boar Fighting King เป็นแกนกลางของหุ่นเชิด ดังนั้นในแง่ของวิศวกรรมคินเฟงก็ไม่มีประโยชน์เช่นกัน การเล่นแร่แปรธาตุในแง่ขององค์การเล่นแร่แปรธาตุหัวใจของ Dark Boar Fighting King สามารถสร้างเป็นยาเล่นแร่แปรธาตุได้ เนื่องจากเป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติด้านมืด หัวใจของ Dark Boar Fighting King จึงสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ด้านมืดบางอย่างได้ 4.6 ครอบครองหัวใจของ Dark Boar Fighting King และสามารถปรับแต่งยาเสริมธาตุมืดได้ ในบรรดายาที่สามารถกลั่นได้ยาที่มีชื่อเสียงที่สุดคือความโกรธขององค์การต่อสู้อันบ้าคลั่งแห่งความมืด ผู้เล่นที่ใช้ความโกรธขององค์การต่อสู้อันบ้าคลั่งแห่งความมืดสามารถเพิ่มคุณสมบัติทั้งหมดได้ 70%และในขณะเดียวกันก็เพิ่มทั้งความเสียหายจากความมืดและความต้านทานความมืดได้ 50%ความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้เป้าหมายเข้าสู่เอฟเฟกต์คำสาป และเมื่อผู้เล่นที่ใช้ความโกรธแค้นแห่งการต่อสู้อันบ้าคลั่งแห่งความมืดเมื่อโจมตีเป้าหมายที่ถูกสาปจะสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายถึง 3 เท่าและในขณะเดียวกันก็มีความน่าจะเป็นที่แน่นอนของเอฟเฟกต์การฆ่าทันที บทที่ 424 วัสดุพิเศษสำหรับคินเฟงมันไม่มีความหมายเลยที่จะทำให้หัวใจของ Dark Boar Fighting King กลายเป็นยาแห่งความโกรธแห่งสงครามมืด เนื่องจากคินเฟงในฐานะผู้นำระดับโลกมีเวทมนต์เสริมความแข็งแกร่งอยู่มากมาย การใช้เวทมนต์เสริมความแข็งแกร่งโดยตรงสามารถช่วยให้ตัวเองได้รับทักษะที่คล้ายกันในระดับสูง ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงไม่จำเป็นต้องใช้การเล่นแร่แปรธาตุเพื่อสร้างยาดังกล่าวเลย เนื่องจากพลังการต่อสู้ของคินเฟงนั้นแข็งแกร่งเพียงพอแล้วนอกจากนี้คินเฟงยังมียาอื่นๆอีกมากมายซึ่งอาจไม่ได้ผลเท่ากับ Dark Fury of Fury นี้แต่ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงจะไม่เลือกความเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนหัวใจของหมูป่าแห่งความมืดที่ต่อสู้อย่างน่าเกลียดให้กลายเป็นความโกรธแห่งความมืดเพียงลำพัง ในแง่ของการตีขึ้นรูป หัวใจของ Dark Boar Fighting King สามารถใช้เป็นวัสดุในการตีขึ้นรูปได้ ในระหว่างกระบวนการหลอมเนื้อและเลือดของหัวใจของราชาปราบหมูป่าแห่งความมืดจะค่อยๆถูกทุบและค่อยๆหายไปเป็นเนื้อสับ มีเพียงแก่นแท้ที่เหลืออยู่ของหัวใจของ Dark Boar Fighting King เท่านั้นที่จะถูกรวบรวมเข้าด้วยกันจนกลายเป็นอุปกรณ์พิเศษที่สามารถใช้เป็นแกนกลางของอาวุธได้ เมื่อถูกปลอมแปลงเป็นแกนกลางของอาวุธ มันสามารถให้อาวุธที่ปลอมแปลงของคุณมีคุณลักษณะแห่งความมืด เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเติมของคุณลักษณะแห่งความมืด และในเวลาเดียวกันความเสียหายของคุณลักษณะแห่งความมืดก็ได้รับการปรับปรุงด้วย สำหรับการหลอมอาวุธหลักตราบใดที่ใช้วัสดุระดับมหากาพย์อาวุธระดับตำนานก็สามารถปลอมแปลงได้อย่างง่ายดาย เมื่อสร้างเป็นแกนกลางของชุดเกราะ มันสามารถทำให้อาวุธที่คุณสร้างได้รับคุณสมบัติด้านมืด เพิ่มการป้องกันและความต้านทานเพิ่มเติมสูง เมื่อสร้างแกนกลางของชุดเกราะตราบใดที่ใช้วัสดุระดับ epic เพียงพอวัสดุอื่นๆก็สามารถใช้วัสดุที่ยอดเยี่ยมได้ และชุดเกราะระดับตำนานก็สามารถผลิตได้ อย่างไรก็ตามในฐานะอาวุธและชุดเกราะระดับตำนาน มันไม่มีความหมายสำหรับคินเฟงเพราะอุปกรณ์บนร่างกายของคินเฟงนั้นดีมากอยู่แล้ว ในเวลานี้คินเฟงไม่จำเป็นต้องสร้างอุปกรณ์ในตำนานด้วยตัวเอง ซึ่งไม่มีความหมายสำหรับคินเฟง ดังนั้นคินเฟงจึงไม่ต้องการอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ต้องพูดถึงการเรียนรู้การตีเหล็กด้วยตัวเอง ดังนั้นจึงไม่จำเป็นเลยที่คินเฟงจะต้องสร้างหัวใจของ Dark Boar Fighting King เป็นอุปกรณ์ของเขาเอง อาชีพเสริมเสน่ห์ หัวใจของราชาต่อสู้หมูป่าสามารถใช้เพื่อเสริมพลังทักษะรอง และสามารถรับเอฟเฟกต์คุณสมบัติความมืดชั่วคราวสำหรับอุปกรณ์อื่นๆ เมื่อร่ายมนต์อาวุธอาวุธจะได้รับคุณสมบัติความมืด และการโจมตีทั้งหมดจะได้รับการปรับปรุงอย่างมาก และยิ่งค่าสุขภาพของอาวุธต่ำลง อาวุธก็จะยิ่งได้รับความเสียหายมากขึ้นเท่านั้น เมื่อร่ายมนต์ชุดเกราะมันจะทำให้เกราะมีคุณลักษณะความมืด และในขณะเดียวกันความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับก็จะลดลงอย่างมาก และยังจะลดความผิดปกติและการควบคุมทั้งหมดที่ได้รับจากชุดเกราะด้วย 50% สิ่งนี้ค่อนข้างมีประโยชน์เนื่องจากปัจจุบันคินเฟงไม่มีคุณลักษณะด้านมืดตราบใดที่เขาใช้หัวใจของราชาแห่งการต่อสู้หมูป่าเพื่อสร้างเสน่ห์ให้กับอุปกรณ์ของเขาคินเฟงจะสามารถเข้าใจองค์ประกอบด้านมืดได้ หลังจากเริ่มเข้าใจธาตุมืดแล้วฉินเฟิงสามารถใช้เวทมนต์แห่งคุณลักษณะความมืดได้ แต่ตอนนี้ฉินเฟิงสามารถใช้ได้เพียงเวทมนต์และทักษะของโลหะทั้งห้าไม้น้ำไฟดินและองค์ประกอบอื่นๆเท่านั้น และหลังจากได้รับคุณลักษณะแห่งความมืดแล้ว พลังการต่อสู้ของคินเฟงก็จะแข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน ทักษะต้องสาปหัวใจของราชาหมูป่าสามารถใช้เป็นทักษะคำสาปได้ เมื่อคุณใช้หัวใจของ Dark Boar King และใช้ทักษะคำสาปคุณสามารถกระตุ้นทักษะหัวใจได้ Heart Mastery เป็นทักษะขั้นสูงในการตายทันที คุณสามารถพยายามฆ่ากันได้ทันทีผ่านการตัดสินทางจิตใจของทั้งสองฝ่าย ยิ่งความแตกต่างในพลังจิตระหว่างทั้งสองฝ่ายมีมากขึ้น ความน่าจะเป็นที่จะฆ่าทันทีก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น หากการสังหารทันทีล้มเหลวจะมีการตัดสินอีกครั้งทันทีและความเสียหายจะเกิดขึ้นตามทักษะคำสาปดั้งเดิม อย่างน้อยคินเฟงจะไม่ใช้ทักษะคำสาปนี้แม้ว่าทักษะคำสาปจะทรงพลังมากแต่ทักษะคำสาปเหล่านี้จะส่งผลย้อนกลับไปยังผู้เล่นเช่นกัน ยิ่งคำสาปแข็งแกร่งเท่าไรผู้เล่น 800 คนจะต้องทนทุกข์ทรมานจากการฟันเฟืองที่รุนแรงมากขึ้นเท่านั้น และนี่เป็นเรื่องที่ลำบากมาก ฉินเฟิงไม่ได้เรียนรู้ทักษะคำสาปเหล่านี้ การย้ายงานและการเปลี่ยนแปลงทักษะ หัวใจของ Dark Boar Fighting King สามารถใช้เพื่อเรียนรู้ทักษะสำหรับงานนักสู้ การใช้หัวใจของ Dark Boar Fighting King เมื่อเรียนรู้ทักษะสามารถทำให้ทักษะของผู้เล่นกลายพันธุ์และกลายพันธุ์เป็นทักษะประเภทบ้าบิ่นอันทรงพลัง หลังจากกลายพันธุ์เป็นทักษะ Berserker พลังของทักษะจะดีขึ้นอย่างมากและผลของทักษะก็จะได้รับการปรับปรุงอย่างมากเช่นกัน และเมื่อผู้เล่นนักรบใช้หัวใจของ Dark Boar Fighting King โดยตรงพวกเขาก็จะเริ่มต้นภารกิจที่เปลี่ยนอาชีพใหม่ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจพวกเขาสามารถกลายเป็นคลาสใหม่ได้ และมีเพียง Berserker เท่านั้น อาชีพผู้คลั่งไคล้ที่ซ่อนอยู่จะต้องแข็งแกร่งมาก และมีความเป็นไปได้สูงที่มันจะเป็นอาชีพที่มีคุณลักษณะมืด คำอธิบาย หัวใจของ Dark Boar Fighting King เป็นวัตถุดิบในตำนานที่ทรงพลังมาก